คิดวิเคราะห์แยกแยะ
แล้วก็แยกแยะ ครับ
นะครับ มาพูดถึงตัวหัวข้อกันคร่าวๆก่อนดีกว่านะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ
ครับผม
จะเริ่มอย่างไงดีพี่
ก็
ทีละอย่าง
อ่ะอธิบายทีละอย่างใช่ว่าแต่ละอันเนี่ยมีความหมายเป็นยังไง
อืม คิด visualization นะครับ visualize การประกอบองค์ประกอบหลายๆอย่างให้เกิดในหัว
อืม
บางทีถ้าสมมุติว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยประสบประสบพบเจอเลยเราก็เรียกว่ามโนภาพนะครับ คือคิดขึ้นมาเอง ถ้าสมมติว่าเราไม่เคยกินไอติมรสแบบว่าแมงสาบอย่างเงี้ย
อืม
เราก็คิด
คิด
ว่าไอติมรสแมงสาบเนี่ย
จินตนาการเอาอะ
มันรสชาติเป็นอย่างไร
ใช้พลังของสมอง
ถูกต้องนั่นคือการคิด
ประมาณนั้นนะ
แยกแยะไอ้วิเคราะห์ก่อน แล้วพอวิเคราะห์เสร็จปุ๊บเราก็มาวิเคราะห์ต่อว่าเฮ้ยแล้วไอติมรสแมงสาบเนี่ย
อ่า
มันจะรสชาติเป็นยังไงวะ อันนี้มันจะไม่ใช่แค่คิดแล้ว เราวิเคราะห์จากความใกล้เคียง เราเคยกินจิ้งหรีดทอด พี่เคยกินจิ้งหรีดทอด
ไม่เคยไม่เคย
พี่ไม่ทานแมลงเหรอ
อ่าไม่ไม่ชอบอะคือพี่แบบไม่กล้ากินอะ
ไม่กล้าคือหมายความว่าพี่กลัวมันสกปรก
ใช่ส่วนหนึ่งคือพี่รู้สึกว่าถ้ากินเข้าไปทั้งตัวเราก็ต้องกินขี้มันเข้าไปด้วยวะ อันเนี้ยคือคือคือความคิดนะ
มัน เอาจริงๆมันก็มันมันก็ไม่ค่อยได้แบบนั้น
ที่แบบทำไมไม่กิน
คือผมคิดว่าเขาก็คงไม่ล้างแมลง <laughs> หมายถึงว่าไม่เหมือนปลาที่แบบต้องมาขอดเกล็ดล้างอะไรเงี้ยแต่คือมูลของมันไม่ไม่เหมือนกับมูลสัตว์ใหญ่อะเท่าที่ผมคิดนะ
เออ เออแต่พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
คือผม ผมก็ผมก็ไม่ได้ทานบ่อยอะไรเงี้ย แต่ไม่เคยมีปัญหากับการกินแมลงทอด
อืม
คือทานก็สามารถทานได้
อืม
อ่ะ วิเคราะห์ก็คือแบบจากสิ่งที่เราเคย
อืมประสบพบเจอมาเป็นเรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมา
กิน อ่ะ มองถึงความใกล้เคียงแล้วตะเกียมันจะมีความใกล้เคียงไหม เริ่มวิเคราะห์ และแยกแยะว่าอันไหนถูก
อืม
อันไหนผิด เฮ้ย
อ่า
จิ้งหรีดเนี่ยมีโครงสร้างลักษณะที่ใกล้เคียงกับแมงสาบมากกว่า ฉะนั้นแล้วแมงสาบไอติมแมงสาบเนี่ยน่าจะมีรสชาติที่ใกล้เคียงกับไอติมจิ้งหรีดถ้ามันมีไอติมจิ้งหรีด
อืม ถ้าให้ถ้าถ้าถามระหว่างว่าไอติมแมงสาบจะรสชาติใกล้เคียงกับไอติมจิ้งหรีดหรือ
ไอติม
ไอติมแมวมากกว่า
อ่า ไอติมแมวเหรอพี่
เอ่อทำไม
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้พี่กำลังให้ผมคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้ว ไอติมแมวเหรอพี่
อ่ามันก็ต้องเหมือนกับไอติมจิ้งหรีดมากกว่าไอติมแมว
ไม่ ก็ใช่พี่
อ่า
ไอติมแมว
ทำไม
มนุษย์มนุษย์เราไม่กินนะไอติมแมวมนุษย์เราไม่กินไง
ไม่พี่เรา
ไม่ <laughs> อันนี้สมมติอันนี้สมมติเฉยๆมันไม่น่าจะมีไอติมแมงสาบกับไอติมจิ้งหรีด
<laughs> มัน เนี่ยพี่พี่ พี่กำลังเริ่มให้ผมคิดแล้วเนี่ยไอติมแมวเนี่ยคือไอติมแมวมันก็น่าจะรสชาติเป็นขนๆหน่อยๆ
มันจะต้องมีขนด้วยเหรอ
เพราะว่ารสชาติพี่เคยเลียแมวปะ
ไม่เคย
จริงเหรอ
ไม่เคยเลียแมว
ผมเลียประจำเลย
อ่าผมก็เลียแมวประจำ
เราเราเลียเหรอ
แบบมาเลียผมแบบถ้ามึงเลียไม่เลิกกูเลียมึงมั่ง
ใช่พี่ผมเลียแมว
เลียกลับเหรอ
ใช่เวลาแมวเลียเราก็เลียกลับพี่
ใช่
ไม่แต่ว่าถ้าเป็นไอติมแมวมันต้องเป็นเนื้อแมวมันไม่ใช่ขนแมว
เชี่ยพี่ทำให้ผมคิดเป็นขั้นที่สองกันนะ <laughs> คือผมคิดว่าเหมือนกับถ้าไอติมแมวมันคือเอาแมวมาแช่แข็งแล้ว
มันก็เหมือนเวลาเรากินไก่เราก็ไม่ได้กินขนไก่เรากินแค่หนังไก่กับเนื้อไก่
พูดอีกก็ถูกอีก
แล้วเครื่องในไก่
พูดอีกก็ถูกอีกใช่พี่ใช่พี่นั่นแหละคือเรื่องของตัวคิดวิเคราะห์แยกแยะ
อืม อืม
ซึ่งการคิดวิเคราะห์แยกแยะเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น basic skill ของมนุษย์
อืม
ซึ่งผมมองเลยว่ามนุษย์ทุกคน ควรที่จะมี
อ่า
ผมคิดผมเคยคิดอย่างนี้ก่อนที่ก่อนที่มาเป็นสตรีมเมอร์นะ
อืม
คือตั้งแต่อยู่ในช่วงคือก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้บ่อยนะเพราะว่าตอนช่วงเราเป็นเด็กเราคงไม่ได้อ่าต้องมาคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรกันมากมายมันใช้ในการสอบบ้างบางครั้งแต่เอาจริงๆถ้าสมมุติว่ามันมีตั้งแต่ตอนนั้นป่านนี้ถ้าสมมุติว่าเด็กมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์แยกแยะตั้งแต่ตอนช่วงแบบม
อืม
สี่ ม ห้านะผมว่าเขาจะมีเส้นทางในชีวิตที่ง่ายกว่าเด็กทั่วไปมากเพราะว่าจะสามารถรู้ว่าตัวเองชอบอะไร
อืม มันคือมันคือ common sense ป่ะไอคิดวิเคราะห์แยกแยะเนี่ย
ผมว่ามันต่างกันนะ
เหรอ
บางคนที่คิดวิเคราะห์แยกแยะไม่ได้แต่ว่ามี common sense พื้นฐาน ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะเลยก็ได้
อืม
common sense แบบแค่ว่าแบบว่า อ่าเห็นอันนี้แล้วรู้ว่าต้องทำอะไรมันไม่จำเป็นคือมันไม่จำเป็นต้องคิดขึ้นมาด้วยซ้ำมันไม่เริ่ม process แรกด้วยซ้ำพี่คือมันแค่เห็นว่าเป็น
อ่า อืม
common sense เฉยว่าอย่างเช่นไม่ควรฉี่ใส่ขาคน
อืม
อ่ามันไม่จำเป็นต้องคิดหรือวิเคราะห์แยกแยะ
ก็คือเป็นอะไรที่เราแบบควรจะรู้อยู่แล้ว
แต่ถ้าสมมุติว่าคนสองคนที่มี common sense แต่อีกคนหนึ่งมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์แยกแยะ
อืม
คนที่มี common sense แต่คิดวิเคราะห์แยกแยะไม่ได้เนี่ยจะบอกไม่ได้ว่าทำไมเราถึงห้ามเยี่ยวใส่ขาคนนึกออกพี่พี่บอกเขาว่าเชี่ยทำไมเเนี่ยถ้าสมมติว่ากูให้มึงเยี่ยวใส่ขาคนเนี้ยมึงเยี่ยวปะบอกว่าไม่แล้วถามว่าทำไมแม่งบอกว่าก็มันก็มันก็
อ๋อ ไม่ได้ตอบไม่ได้
common sense ปะวะ
เออ
อย่างนั้นอ่ะแต่สมมติว่าคนที่คิดวิเคราะห์แยะได้ก็จะคิดขึ้นมาว่ามึงก็ลองคิดสภาพดิว่ามึงไปเยี่ยวใส่ใครสักขาใครสักคนหนึ่งก็ต่อให้มันเป็นแบบคนที่รักมึงมากๆอ่ะ
เขาก็ต้องไม่พอใจ
แหงอยู่แล้วเพราะว่าเยี่ยวมันสิ่งสกปรก
อ่า อืม
วิเคราะห์เยี่ยวมันสิ่งสกปรกมึงเยี่ยวใส่ขา
แต่บางคนกินเยี่ยวนะ
คือ นี่ไงพี่มันก็จะวนกลับมาที่ process ของการคิดวิเคราะห์แยกแยะและตอนนี้คือ process ของการแยกแยะแล้วกับบางคนก็อาจจะเหมาะสมก็ได้ที่จะเยี่ยวใส่ขาเขา
อ่า อืม
มันอาจจะมีสักที่หนึ่งที่เขา appreciate การเยี่ยวใส่ขาเพราะว่าเยี่ยวเป็น
เพราะว่ามันก็มีบางคนที่ชอบให้โดนเยี่ยวใส่
เชื่อผมไม่อยากจะคิดแล้วมันคือผมไม่อยากจะคิดว่ามีคนแบบนั้นอยู่อ่ะคือผมคิดว่ามันก็คงมีคนแบบนั้นอยู่แต่ผมไม่อยากคิดว่ามันมีคนแบบนั้นอยู่
<laughs> ทำไมอ่ะ มันไม่การโดนเยี่ยวใส่ไม่ได้เรื่องผิดไม่ใช่เรื่องผิดเรื่องน่าอายอะก็โดนเยี่ยวใส่
เฮ้ยพี่มันเดี๋ยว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 พี่อยู่ในสังคมเดียวกับพี่หรือเปล่าผมเราอยู่สังคมเดียวกันหรือเปล่าพี่
สังคมเดียวกันเนี่ยแหละ
ไม่ไม่ผมว่าผมว่าเป็นเรื่องน่าอายนะพี่คือไม่ว่าจะเป็นคนที่เยี่ยวใส่เขาหรือว่าโดนเยี่ยวมันก็น่าอายทั้งคู่
อ๋อ อืมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราทำในที่ปิดอะแบบเราอยู่ในห้องกันสองคนแล้วก็เราขอให้คนหนึ่งเยี่ยวใส่เราเงี้ย
ขอเหรอพี่
เออแบบเฮ้ย can you please on me
for what
<laughs> เอ้ามันเป็น fetish ไง
เออ
มันมีคนที่มี fetish แบบนี้เยอะนะ
เออเออโอเคโอเคนั่นคือการวิเคราะห์พี่
อ่า
แล้วก็เมื่อผมแยกแยะแล้ว ก็ถูกของพี่อยู่ถ้าสมมติเราอยู่กันสองคนน่ะมันก็นับว่าเป็น private นะพี่มันไม่ถือว่าเป็น
อ่า
public นะมันก็ make sense ที่จะทำอย่างนั้นนั่นแหละผมมองว่าสิ่งสิ่งเนี้ย แม่งเป็นเสน่ห์ที่ทำให้คนเป็นคน
อืม
มากกว่าคือ
ไม่ต้องบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราเกิดมามีรูปร่างหน้าตามีเนื้อหนังมีอะไรที่มันดูคล้ายกับแบบเนี้ยก็คือเราเรียกว่า
humanoid figure
เราเป็นคน
ถูกต้อง
แต่ถ้าเรามีคิดวิเคราะห์แยกแยะเราก็จะเป็นมนุษย์แล้วขึ้นมาแล้ว
อ่า
คือเหมือนว่าเรา
feel มานั้น
เราสมควรได้ได้รับไอ้คำที่เขาชอบพูดกันว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐนะ
คือไอ้คำว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐเนี่ยแม่งเป็นคำที่เขาเรียกว่าอะไรอะ
คำนี้ปะ หรือเรารู้สึกว่าคำนี้มันคำนี้มันเป็นคำที่แบบว่ามนุษย์แบบดูแบบ
มัน
เขาเรียกว่าใช้คำว่าอะไรอะดูยกย่องตัวเองเกินไปอะ
ใช่คือมันไม่ มันไม่ scientific อะพี่ คือผมชอบอะไรที่อธิบายเป็น
เออ
scientific อย่างเช่น อย่างไอตัวคลิปไอก่อไอสักประมาณสี่ห้า อี พี ก่อนอันเนี้ยที่เราพูดถึงเรื่องการวิวัฒนาการนะพี่
เออ
คือผมมองว่าสิ่งที่ทำให้คนเป็นคนแม่งคือการคิดเป็น logical thinking อะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สมองใหญ่เกือบที่สุดบนโลก
อืม
แพ้อยู่อย่างเดียวนับนับเป็น
อ่า
body ratio นะฮะ
อืม
สมองกับร่างกายเนี่ย body ratio คือมนุษย์ใหญ่เกือบสุดแพ้แค่ bottlenose dolphin
อ่า
คือโลมา bottlenose ที่มีขนาดสมองเป็นเปอร์เซ็นต์อะใหญ่
อืม
ญาติญาติผมเองญาติผมเอง
กว่าขนาดตัว อยากอยากวิโลมานะอย่างนั้นอ่ะคือเรามีความสามารถตรงเนี้ยมี
อืม
sense ความสามารถในการนึกถึงอดีต อนาคต ปัจจุบัน
อืม
เราเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียว ไม่ใช่ชนิดเดียวจริงๆ มีหลายชนิดพวกชิมแปนซีก็สามารถทำได้ ที่สามารถนึกไปถึงอดีตและคือเมื่อเมื่อเราจำสิ่งที่เคยผิดพลาดในอดีตไปแล้วเราก็จะพยายามไม่ให้มันเกิดขึ้นในอนาคต
อ่าพยายามแก้ไข
ซึ่ง
พยายามป้องกันนะ
มัน มันย้อนกลับมาถึงคำนั้นนะพี่ไอ้คำที่คนเราเคยพูดกันสมัยก่อนว่าผิดครั้งแรกเป็นครูผิดครั้งที่สองเป็นควาย พี่เคยได้ยินป่ะ
อืม Fool me once shame on me
Fool me twice shame on you
เดี๋ยวนะมันต้อง fool me once shame on you
ใช่พี่ถูกต้องแล้ว
เอ่อ fool me twice
คือเหมือนกับ เราคนเราไม่ควรจะโดนหลอกสองรอบอะในเมื่อเราจำได้แล้ว
shame on me อืม
เรานึกออกอะแล้วเราวิเคราะห์สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับในอดีตว่าโอเค เราจะไม่ทำผิดพลาดแบบนั้นอีก
อืม
เราก็จะสามารถแก้ไขสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ theoretical นะฮะทางทฤษฎีแล้วเนี่ย
อืม
คือแต่ว่าในครั้งหน้ามันก็อาจจะมาในช่วงที่เราไม่ได้ระวังตัวอยู่ก็ได้ แต่อย่างน้อยถ้าสมมุติว่าเป็นมนุษย์จริงๆอ่ะเป็นคนเนี่ย
อืม
ก็ควรจะมีความสามารถนี้ ผมเคยคิดนะ แต่หลังจากที่เห็นในโซเชียลบ่อยครั้งทำให้เราเห็นว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยคนเราก็
ไม่ค่อยมีความ
ไม่ได้ไม่ได้ adapt ความสามารถนี้กันมาทุกคน
ไม่มีคิดวิเคราะห์แยกแยะ
คือ
กันเท่าไหร่อะ
ผมไม่เข้าใจนะ เอาจริง ๆ แล้ว คือเอาจริงๆแล้วมันควรจะเป็น basic skill แบบ basic มากๆที่คนเราควรจะใช้อยู่ตลอดเวลา
ไม่แต่พี่ว่าในมุมนึงอ่ะคือการที่คนคนนึงมันจะวิเคราะห์อะไรอ่ะพี่ว่ามันขึ้นอยู่กับ
อืม
background ของคนคนนั้นอ่ะว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างคือพี่เคยได้ยินว่า
อืม
คนเรามีความคิดแบบไหนอ่ะขึ้นอยู่กับว่าเรียนอะไรมาเราเคยได้ยินนี้ปะ
อืม อืม
แบบสมมุติว่าเราพูดถึงให้ให้ให้เราวิเคราะห์อ่ะให้เราวิเคราะห์ขวดน้ำเนี่ย
ครับพี่ ครับพี่
คนที่เรียนเศรษฐศาสตร์มาเขาก็จะมองในมุมหนึ่งคนที่เรียนชีวะมาเขาก็จะมองในมุมหนึ่งคนที่เรียนหมอมาเขาก็จะมองในมุมหนึ่งคนที่เรียนวิศวกรมาก็จะมองขวดน้ำเนี่ยในมุมหนึ่ง
อืม อืม อ่า
ก็คือมันจะเหมือนว่า ความสามารถในการวิเคราะห์ของแต่ละคนน่ะมันจะต่างกันขึ้นอยู่กับว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเรียนอย่างเดียวมันอาจจะเป็นเรื่องของสังคมว่าเขาโตขึ้นมาเป็นยังไงอย่างเช่น
เออ
พี่ว่าประเด็นในปัจจุบันที่ น่าจะทันด่วนมากๆเลยก็คือที่เขาบอกว่า อะไรนะไม่ควรเอาการรำไทยไปใส่ในเกมเหรอ
อ่ากระทรวงวัฒนธรรม
เนี่ย อ่ะคือ
กับเกม Home Sweet Home
ถ้าสมมติพูดเรื่องเนี้ยให้คนรุ่นปัจจุบันที่เป็นเด็กๆมาคิดวิเคราะห์แยกแยะเรื่องนี้พี่ว่าเขาก็จะได้มุมมองในมุมหนึ่ง
อืมฮึ อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าให้คนแบบว่าที่เป็นผู้ใหญ่หรือคนที่แบบมีอายุเยอะๆแล้วเขาผ่านอะไรมาเยอะกว่าเราหรือว่าเขาผ่านอะไรมาที่เราไม่เคยผ่านมาเขาอาจจะเคยเรียนรำไทยเรียนนาฏศิลป์มาอะไรแบบเนี้ย
แล้วเขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่าเขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะแบบว่าเอ่อควรค่าแก่การบูชาอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรไปแตะต้องเขาก็จะมีมุมมองในอีกมุมหนึ่งซึ่งพี่ว่า
อะไรอย่างนี้ อืม อืม อืม
มุมเราเราก็ไม่สามารถตัดสินได้บอกว่ามุมมองของใครถูกหรือผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกออกปะ
นี่แหละพี่คือสิ่งที่ผมอยากจะหยิบมาพูดแบบว่าเป็นสิ่งที่ผมหยิบมาพูดในไลฟ์ค่อนข้างบ่อยสิ่งประเด็นคือมันไม่ได้พยายามจะหาว่าใครถูกหรือผิดพี่แต่ประเด็นคือการพยายามทำความเข้าใจ
อืม
คนที่มี
อ๋อ
skill เนี้ย skill คอวยเนี่ยพี่ อย่างน้อยอะนะพี่เขาจะ
เขาก็จะทำความเข้าใจของ
พยายามทำความเข้าใจ
ความคิดของคนอื่นได้อะนะ
ถูกก็คือแบบว่าแบบที่พี่ทำแต่เกี้ยก็คือพี่คิดว่าเอ้ยเอาจริงๆแล้วถ้ามองในอีกมุมนึงอะมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะตืดตืดตืดนึกออกไหมพี่มันก็และทีนี้มันก็เป็นเรื่องของการ
อ่า อืม อืม
weight ข้อดีข้อเสียแล้วว่าเออการทำแบบนั้นอะข้อดีคืออะไรการทำแบบเนี้ยข้อเสียคืออะไรแต่อย่างน้อยพี่จะไม่ตัดสินไปแล้วว่าอะไรถูกหรือผิด
อื ม
นั่นแหละพี่คือสิ่งที่ผมเจอบ่อยมากๆอะแม่งคือการที่เหมือนกับคนเข้ามาเสร็จปุ๊บแบบ
อ๋อ
พี่ว่าอย่างนี้ผิดป่ะหรือแบบว่า
อืม
มันพูดไปทางฝั่งหนึ่งแล้วอะนึกออกพี่แล้วคือมันทำให้เราสงสัยว่าคือเขารู้ข้อมูลมาสองฝั่งเหรอ
อ่า อืม
คือรู้รู้จักคนทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้วเหรอไม่ว่าจะในกรณีใดก็แล้วแต่นะ
อืม
แล้วเขาก็จะแบบว่าเปล่าแต่คือมองยังไงก็ฝั่งนี้ถูก
อืม
แต่ไม่ได้มองอีกฝั่งหนึ่ง นั่นแหละ
ก็คือแสดงว่าเขา อย่างนั้นมันอาจจะไม่เชิงเป็นว่าเขาไม่มีคิดวิเคราะห์แยกแยะแต่ว่าเขาไม่เปิดใจปะที่จะรับข้อมูลของอีกฝั่ง
ก็นั่นแหละพี่ไม่คิด
อ๋อ
เปิดมาก็คือไม่คิดแล้ว
อ่าอ่าไม่ไม่คิดไม่คิดที่จะเปิดใจอืม
อ่าเปิดมาก็คือไม่ไม่ได้เริ่มคิดแล้ววิเคราะห์ก่อนแล้วว่าไอ้ข้อมูลที่ตัวเองได้มามันถูกแน่นอนหรือเปล่าและแยกแยะก่อนว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ย
อืม อืม
based on fact หรือว่า based on อารมณ์ กว่าจะมาเป็นข้อมูลที่
อืม
process และกล้าพูดกับคนอื่นว่าเนี่ยคือสิ่งที่ใช่
อ่าอันนี้คือสิ่งที่ผิดนะอันนี้คือสิ่งที่ถูกนะอันไหนสมควรไม่สมควร
ถูกต้อง แล้วผมเลยมองว่าคนที่มีความสามารถเนี้ยคือมันไม่ได้แบบไปถึงเรื่องแบบว่าไอไอไอตรงที่พี่บอกว่า based on แบบว่า career เอออันนั้นนะผมเห็นด้วยถ้าสมมุติว่าเรากำลังวิเคราะห์ในเรื่องที่มันเป็นอะไรที่แบบ
อืม
deep มากๆนะ
อืม
แต่สมมติว่าเป็นเรื่องง่ายๆอย่างแค่ว่าคนเรามันควรกินน้ำ
อ่า
นึกออกพี่
อืม
คือถ้าสมมุติว่าคนที่มันไม่คิดอะไรเลยมันก็บอกว่าไม่ก็กูไม่ได้กินน้ำกูยังมีชีวิตอยู่ได้
อ่า
แต่ถ้าสมมติว่ามันคิดวิเคราะห์ได้คือมันก็สามารถที่จะอธิบายโดยเบื้องต้นว่าทำไมคนเราถึงต้องกินน้ำแค่นั้นเลยพี่หรือว่าว่าทำไมคนเรามันถึงไม่ควรขับย้อนศร
อืม อ่า
มันเป็นเรื่องที่ basic มากๆแล้วคนที่มันมีสิ่งพวกเนี้ย มัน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 จะ loop กับไอตัว common sense อยู่แค่นิดเดียวนะแต่อย่างที่บอกว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะคือมันต้องอธิบายได้ในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วผมเลยชอบมากก็เหมือนกับพี่ที่พี่ชอบอะฟังคุสกิซาช่วงนั้นอะคลิปช่องที่มัน
อืม อืม
อ่า เวลาฟังอ่ะแล้วมันจะรู้สึกว่าคนที่พูดเนี่ยแม่งรู้ว่าตัวเองกำลังพูดอะไรอยู่
คือเขาทำการคิดวิเคราะห์แยกแยะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มาแล้ว
ถูกพี่คือมันฟังแล้วอ่ะคือกับอ่าต้องบอกว่า
อ่า
skill ในการคิดวิเคราะห์แยกแยะกับ skill ในการพูดเนี่ยมันคนละอย่างกัน
อืม
คือคนที่คิดได้ก็ไม่ได้หมายว่าเขาเขาจะสามารถเอาความความคิดของเขาอะพูดออกมาเป็นคำให้คนเข้าใจได้
อ่า
แล้วคนที่มีสองอย่างมันเป็นอะไรที่ appealing สำหรับผมพอเราคุยกันรู้เรื่องมันก็ที่พี่ชอบ
อ่า
คุยกับนั่นแหละ
คุยกันไปคุยกันมาเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ได้
อะไรก็ได้อะคือแบบว่าไม่ใช่ไม่ใช่แบบเรื่องไร้สาระตลอดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามีประเด็นอะไรสักอย่างที่จะพูดกันในโต๊ะข้าวพี่ก็จะเป็นคนแรกที่พี่มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แล้วผมก็ชอบที่จะพูดเรื่องแบบนั้น
อ่า อืม อืม